สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เนาะค่ะอ้อยจะพามาชม โครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ พี่น้อง จะพามาชมเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเนาะค่ะที่กำลังคิดอยากจะสร้างโครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ พี่น้องสักหลังหนึ่งเนาะค่ะเนาะไว้ถ้าอยู่อาศัยนะคะ ในงบที่อ่าประหยัดนะคะ พี่น้องบ้านหลังนี้เนาะค่ะ มีความกว้างอยู่หกเมตรนะคะ พี่น้องด้านกว้างเนาะค่ะเนาะส่วนด้านยาวนะคะ เดี๋ยวพามาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างมีความยาวอยู่เก้าเมตรเนาะค่ะพี่น้อง ความยาวนี่ยาวเก้าเมตรนะคะ เสาทั้งเบิดนะคะ ของตัวบ้านหลังนี้นะคะ มีทั้งเบิดสิบสองต้นเนาะค่ะพี่น้อง เสาด้านหน้านี่เป็นอ่ามีความสูงอยู่สามเมตรห้าสิบเนาะค่ะ เสาด้านหน้าเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเสาหน้าหาทั้งหลังเลยเด้อค่ะ เด้อ ส่วนเสาตัวบ้านนะคะ เสาตัวบ้านนี่สิมีความสูงอยู่สี่เมตรนะคะ พี่น้อง เป็นเสาหน้าห้างเหมือนกันเนาะค่ะ เสาจะเป็นเสาปูนอ่าทั้งหลังเลยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งงบประมาณนะคะ พี่น้อง งบประมาณที่คุณแม่เจ้าของบ้านบอกนะคะว่าที่ที่เจ้าของบ้านเพิ่นใส่ไปนะคะ พี่น้องก็คือหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเด้อค่ะเด้องบประมาณนะคะแสนหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะคะ แบ่งเป็นงบประมาณค่าช่างนะคะ พี่น้องค่าสร้างนี่ที่แยกออกมาประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ ส่วนค่าวัสดุจะอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นทรงโมเดิร์นนะคะ หลังคามีอยู่สามพักเด้อค่ะเด้อมีด้านหน้าแล้วก็ตัวบ้านนะคะ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็จะแบ่งเป็นอีกพักหนึ่งนะคะ พี่น้องมีอยู่สามพักนะคะ หลังคาก็เป็นสันไทยนะคะ พี่น้องส่วนโครงสร้างนะคะ โครงสร้างของโครงสร้างบ้านนะคะ ก็จะเป็นเหล็กนะคะ พี่น้องขนาดก็ หกคูณเก้านะคะ พี่น้องเราก็มีอยู่สิบสองต้นนะคะ ตอนนี้เพิ่นกะเฮ็ดโครงสร้างไว้นะคะกะอ้อยกับผ้ามาชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะเด้อดังนะคะดังตรงหน้าตรงตรงด้านหน้านี่ก็คือบริต่อดังขึ้นนะคะ พี่น้องน้องเสาที่สองนี่เพิ่นจะต่อดังขึ้นอยู่สามสิบเซนนะคะ ส่วนตัวนี้จะต่อดังอยู่ประมาณอ่าสิบห้าเซนนะคะ พี่น้องที่เพิ่นต่อขึ้นเนาะค่ะเนาะส่วนด้านหลังนี่ก็คือบริต่อดังขึ้นเลยนะคะ จะยึดติดกับเสาเลยเนาะค่ะ จะเชื่อมติดกับเสาเลยเนาะค่ะเนาะ หลังคาด้านข้างยื่นออกมาก็ยื่นออกมาประมาณหนึ่งเมตรนะคะ พี่น้องด้านหน้าด้านข้างเนาะค่ะเนาะยื่นออกมาเมตรหนึ่งนะคะ นี่เนาะค่ะพามาชมเนาะค่ะโครงสร้างบ้านในงบประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะคะ ค่าช่างนี่ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเด้อค่ะเด้อค่าสร้างนะคะ ส่วนค่าวัสดุก็หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะคะ เป็นทรงแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ก็พามาชมนะคะ กับพี่น้องบางท่านนะคะกำลังคิดอยากจะสร้างบ้านเนาะค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะสร้างแบบไหนดีนะคะ จะเริ่มต้นยังไงดีเนาะค่ะเนาะก็คือว่าเริ่มต้นเริ่มแรกนะคะ ถ้ายังเรายังมีงบไม่เยอะนะคะ พี่น้องอ้อยก็แนะนำว่าสร้างแบบนี้ก็ดีเนาะค่ะ สร้างเป็นโครงสร้างไว้ก่อนนะคะ พี่น้องถ้าเฮามีเงินเฮาก็จังแบบเพิ่มเติมนะคะ จังเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้องก็จังเพิ่มจังเติมจังเสริมใส่เนาะค่ะเนาะก็ทำทำไปก่อนนะคะ ก็คืออ่าทำโครงสร้างไว้ก่อนนะคะ ค่อยต่อเติมทีหลังสินะคะ พี่น้อง เนาะค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้องทรงสวยค่ะบ้านหลังนี้ พามาชมนะคะทรงสวยค่ะทรงเรียบง่ายนะคะ ก็ถ้าแบ่งเป็นห้องนอนเนาะค่ะ ก็จะได้ห้องนอนอยู่ประมาณสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องห้องนั่งเล่นนะคะ พี่น้องประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ดูดีอยู่ค่ะ พี่น้องสวยงามอยู่เนาะค่ะทรงสวยนะคะหลังคาก็ slope แบบพอดีนะคะ พี่น้องกับบริ slope แห้งเนาะค่ะ ในระดับที่พอดีเลยเนาะค่ะนอกความ slope นะคะ ตรงนี้ตรงหน้าบ้านเพิ่นก็จะมีปลูกผักสวนครัวนำนะคะ พี่น้องนี่เนาะค่ะเนาะเพิ่นปลูกผักขะแยงปลูกผักอิหยังต่างๆไว้นะคะผักขะแยงงามๆเนาะค่ะใบสะระแหน่นะคะ พี่น้องแบบงามเลยนะคะ อันนี้เพิ่นก็ปลูกไว้ในอัน อิหยังก่อนนี้หล่อรถนะคะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นผักหอมเปรย์นะคะ ก็ดูบ้านแล้วก็ดูผักด้วยนะคะ <laughs> มาเบิงบ้านแล้วก็มาเบิงผักนำเนาะค่ะ เห็นสวยงามดีเนาะค่ะปลูกใส่แบบนี้ก็ดีนะคะ พี่น้องปลูกใส่อ่าเขาเอิ้นว่ายางรถเก่าแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็เอามาใช้ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะคะ ในการ ปลูกผักคลิปนี้เนาะค่ะ ก็อาจจะไม่ได้อ่ะ สัมผัสเจ้าของบ้านถึงรายละเอียดว่า ค่าเหล็กเท่าใดนะคะ พี่น้องค่าโครงสร้างเหล็กเท่าใดค่าหลังคาเท่าใดค่าเสาเท่าใดนะคะอ้อยก็อาจจะบ่ได้เจาะลึกขนาดนั้นนะคะกับคลิปนี้ก็คือสรุปมาให้แล้วเนาะค่ะเนาะก็คือค่าวัสดุนี่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะคะ ค่าช่างหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเนาะค่ะเนาะอ้อยก็ได้สอบถามกับเจ้าของบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เกี่ยวกับงบประมาณนะคะคร่าวๆเนาะค่ะเนาะ สวยอยู่ค่ะพี่น้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เพิ่นก็ได้เทคานไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ พื้นที่ห้องก็จะประมาณอยู่ที่อ่าล็อกละ ล็อกละเด้อค่ะ ล็อกละเก้าตารางเมตรนะคะ พื้นที่ของห้องแต่ละห้องนะคะ พี่น้องประมาณเก้าตารางเมตรเด้อค่ะเด้อ ประมาณนี้นะคะ พามาเบิงเพื่อเป็นการเติมฝันให้พี่น้องได้หลายท่านเนาะค่ะเนาะค่ะที่กำลังคิดอยากจะสร้างบ้านเฮ็ดบ้านเนาะค่ะเนาะเริ่มต้นเฮ็ดบ้านสร้างบ้านอ้อยก็ พามาชมนะคะ เพื่อเป็นแรงผลักดันเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้นะคะ พี่น้อง เป็นทรงแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ทรงสวยค่ะ ในงบอ่าหลักแสน อ่ากว่าๆนะคะ พี่น้อง อ่าตัวนี้เพิ่นสร้างกันเองนะคะ มาสร้างให้ก็เลยสร้างได้ในในราคาค่าสร้างเพียงแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ อันนี้ก็คือช่างกันเองเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณคุณแม่เจ้าของบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะ จังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ